แม่นวลมาเอาข้าขึ้นเรือนหน่อย
นี่ท่านพี่เมามาอีกแล้วหรือข้ากำลังตั้งท้องอยู่นะ
บ่นอะไรนักหนาวะ
Even though they'll let you down, nobody's perfect now. Don't let that hold you down.
นายรำได้กระทำผิดกฎหมายโดยค้าฝิ่นกับโจรไปขายในฝั่งชายแดน
โอ้เวลามันก็นานแล้วนะตอนไหนแม่งจะมาวะ
ไม่รู้ครับลูกพี่
โอ้โหดูเวลาหน่อยดิ
ไม่จะบอกใครนะอย่างเงี้ยกูข้าซวยได้
Run.
ปล่อยข้าไปเถอะข้าจะกลับไปหาลูกหาเมีย ข้าไม่ปล่อยเองหรอกข้าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วปล่อยข้าไปเถอะ
ไม่
ได้โปรดเถอะนะ
อ้าวท่านพี่ทำไมทำกับข้าอย่างนี้แล้วข้ากับลูกจะอยู่ยังไง
แม่หญิงท่านเป็นอะไรไปหรือ
ท่านก็ดูจดหมายที่ท่านพี่ส่งมาสิ
ไม่เป็นไรนะท่านยังมีข้าอยู่
เธอหนอเธอฉันมีแต่เธอในหัวใจ เธอหนอเธอไม่มีผู้ใดเทียมเท่าทัน มีแค่เธอผู้เดียวชะตาได้ไหมมัน คนสำคัญ
แม่นวลได้ไปขอความกรุณากับพระยาภักดีนฤนาถเพื่อให้รับเลี้ยงลูกของตน
พญาเจ้าคะข้าขอความกรุณารับลูกของข้าไปเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมหรือบ่าวในเรือนก็ได้ ข้าไม่มีเรี่ยวแรงที่จะเลี้ยงดูไม่รู้จะสิ้นใจเมื่อไร
ได้สิว่าแต่ลูกของเจ้าชื่ออะไรเหรอ
ละออเจ้าค่ะ
ได้เลยเดี๋ยวข้าจะเลี้ยงดูลูกของเจ้าให้เหมือนลูกแท้ๆของข้าเอง
อืม
พระพุทธเจ้าสอนให้รู้ไว้ว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
ปล่อยวางเถอะโยม
สิบห้าปีผ่านไปเมื่อนายรำได้ออกมาจากคุก ได้ทราบว่าแม่นวลได้สิ้นใจไปแล้ว และได้ฝากลูกให้พระยาภักดีนฤนาถเลี้ยง
เจ้าพญาเจ้าพญาเจ้าพญาอยู่หรือไม่
ไม่อยู่ครับ
เจ้าพญาไปไหน
ยังไม่กลับจากทำงานครับ
ข้าขอเข้าไปข้างในได้ไหม
ได้ครับเชิญครับ
เจ้ามีอะไรเจ้าก็ไปทำเถอะข้าไม่ขโมยของเจ้าหรอก
ท่านพญาครับ มีคนอยากพบท่านอ้างว่าเป็นเพื่อนของท่านครับ
โอ้ เจ้านั่นเป็นใครกัน งั้นเดี๋ยวข้าเข้าไปคุยเอง เอากระเป๋าไปเก็บหน่อย
ได้ครับ
สวัสดีเจ้าเพื่อนยาก วันนี้มีเรื่องอะไร
ข้าได้ยินข่าวว่าแม่ละออกำลังจะแต่งงาน ข้าขอพบแม่ละออได้หรือไม่
มัน น่าจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เพราะว่าข้าได้อบรมสั่งสอน แม่ละอออย่างดี คงให้พบกับคนอย่างเจ้าไม่ได้หรอก
ท่านพญาครับ แม่ละออกำลังขึ้นเรือนมาครับ
อ๋อโอเค
นี่ใครเหรอคะท่านพ่อ
อ๋อ คนคนนี้คือเพื่อนของข้าเอง
ท่านก็เปรียบเสมือนคุณอาของข้าใช่หรือไม่
เจ้าไม่เชื่อเลยเหรอว่าพ่อของเจ้าที่ตายไปเป็นคนไม่ดี
คิดดูยังไงพ่อข้าก็เป็นคนดี จิตใจเมตตา คงไม่ใช่คงไม่คนไม่ดีหรอกค่ะ